สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงประสบการณ์ในการเปิดคอร์สฝึกงานในสำนักงานบัญชีของเรานะฮะเราเปิดเป็นรุ่นที่1เนี่ยเราบอกว่าเรียน3เดือนเราก็คิดว่าไอ้คอร์สนี้จะทำให้คนที่ไม่เคยทำงานบัญชีเลยหรือคนที่ทำงานบัญชีมาไม่ตรงสายเนี่ยจะสามารถทำบัญชีปฏิบัติในขั้นพื้นฐานได้แล้วก็เอาความรู้นั้นไปต่อยอดในการทำงานด้านบัญชีต่อไปนะฮะเราก็คาดหวังว่า3เดือนเนี่ยเพียงพอแต่จากประสบการณ์นี่อาจารย์เจี๊ยบมองยังไงฮะหลังจากเราเปิดมาแล้วประมาณเดือนครึ่ง
ค่ะ <laughs> ค่ะพอเราเปิดมาประมาณเดือนครึ่งเนี่ยค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนนะคะเกือบทุกคนเลยนะคะทำบัญชีแบบวนลูปได้ทั้งหมดแล้วนะคะ
เดือนแรกทำอะไร
เดือนแรกค่ะอาจารย์สอนให้เขาทำงานจริงนะคะโดยที่ทางมีพี่เลี้ยงเป็นคนสอนว่าต้องวิเคราะห์รายการค้าแบบนี้นะยื่นภาษีแบบนี้นะรายเดือนประกันสังคมแบบนี้นะบันทึกบัญชีวนลูปแบบนี้นะตรวจแบบนี้นะ
ให้สอน คีย์โปรแกรมบัญชี Express แบบนี้
ใช่ใช่ค่ะแบบต่อตัวต่อตัว ไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์
มีพี่เลี้ยงคุมพี่เลี้ยงคนหนึ่งก็อาจจะดูแล3คน4คน5คนก็แล้วแต่
ใช่ใช่ค่ะตอนแรกสอนรวมกันแล้วก็ต่างคนต่างมีคีย์แล้วก็พี่เลี้ยงประกบคอยประกบคู่จับคู่แต่ละคนที่แบบบางคนอาจจะเร็วบางคนอาจจะช้าอย่างเงี้ยค่ะใน1เดือนเนี้ยค่ะอาจารย์นอกไม่ใช่ว่าทำแค่บริษัทเดียวนะคะอาจารย์ทำเหมือนเดิมแต่หลากหลายบริษัทแต่กระบวนการซ้ำเดิมแต่เปลี่ยนบริษัทเปลี่ยนบริษัทไปอย่างเงี้ยค่ะทำให้เกิดการทำซ้ำใน1เดือนอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะพอมาขึ้นเดือนที่2ค่ะอาจารย์มาขึ้นเดือนที่2เนี่ยเรามองว่าเฮ้ยต่อไปไม่มีพี่เลี้ยงคอยชี้แนะแล้วนะพี่เลี้ยงจะเป็นผู้ที่คอยสนับสนุนคอยดูแลอยู่ห่างๆให้คุณลองใช้กระบวนการตัดสินใจเองยื่นเองมีความเชื่อมั่นในตัวเองลองทำด้วยตัวเองดูซิแล้วเอาผลงานนะคะมาให้พี่เลี้ยงตรวจอีกทีนึง
ครับ
นะคะและอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์มานพเองก็จะคอยเป็นอาจารย์สอนอยู่ห่างๆอีกทีอย่างเงี้ยค่ะนะคะพอเขาทำได้ด้วยตัวเองแล้วเราก็กลับไปสัมภาษณ์ผู้เรียนนะคะผู้เรียนขาเป็นยังไงบ้างแต่ละคนนะคะซึ่ง
สัมภาษณ์แบบว่าไม่เป็นทางการ
ใช่ค่ะอาจารย์
เพราะว่าออกไปตรวจสอบบัญชีไปวางระบบไปเอาซอร์สเนี่ยก็พานั่งรถตู้ไปด้วยกันก็เลยได้มีโอกาสคุยกันแบบธรรมชาติธรรมชาตินะก็เลยได้มีความรู้จากตรงนี้กลับคืนมาจากผู้เรียนว่า
ค่ะ ค่ะผู้เรียนบอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยทำงานวนลูปเหมือนเดิมได้แล้วนะตอนแรกเนี่ยแบบไม่มีความมั่นใจเลยอะค่ะพอจะบันทึกบัญชีทีก็กวักเรียกพี่เลี้ยง <laughs> มานี่มานี่มาคอยดูแต่พออาจารย์เจี๊ยบมาบอกว่าเฮ้ยให้ทำไปเลยผิดถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงตรวจอีกทีสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองมากขึ้นแล้วตอนนี้ค่ะผลลัพธ์ออกมาเนี่ยทำให้ตัวเองสามารถมีความมั่นใจที่จะก้าวออกไปปฏิบัติงานจริงๆในหลากหลายธุรกิจแล้วรู้ด้วยค่ะว่าแต่ละธุรกิจมันมีประเด็นมีปัญหายังไงเวลาออกไปข้างนอกเราจะต้องมีความรอบรู้ปัญหาอะไรบ้างดูอาจารย์เจี๊ยบพูดคุยเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะแม้กระทั่งงานวางระบบบัญชีงานตรวจสอบบัญชีงานพบสรรพากรงานเอาท์ซอร์สอย่างเงี้ยค่ะแต่ละคนก็จะบางครั้งหมุนเวียนกันออกไปแล้วก็เอาประสบการณ์ต่างๆมาพูดคุยกันในบรรยากาศชั้นเรียนค่ะ
ครับอาจารย์เจี๊ยบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าจากที่มีลูกค้ามาเรียนกับเราไม่ว่าจะอายุ 23 หรืออายุเกือบ 60 เขามีความต่างความห่างยังไงบ้างกับการเรียนทำงานได้ว่าคนนี้เนี่ยเดือนหนึ่งรู้แล้วคนนี้ 2 เดือนหรือคนนี้ 3 เดือนอะไรอาจารย์เจี๊ยบวิเคราะห์ยังไงบ้างกับอายุที่ต่างกันหรือทักษะที่แบบมาไม่เท่ากันและมาเรียนในคอร์สนี้
ค่ะอาจารย์คือด้วยความที่พื้นเพทักษะที่มาที่แตกต่างกันน่ะนะคะอาจารย์แน่นอนแหละผลลัพธ์เวลาฝึกงานเนี่ยความสำเร็จของแต่ละคนระยะเวลาที่สำเร็จเร็วหรือช้าก็ย่อมแตกต่างกันด้วยค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเด็กอะค่ะที่มีการเรียนรู้เร็วอายุน้อยๆนะคะ20กว่าหรือ30ต้นๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เรียนรู้ได้เร็วความพร้อมในการดูดซับความรู้การที่ทำงานซ้ำทักษะต่างๆก็จะเขาเรียกว่าได้เร็วขึ้นน่ะไวอย่างเงี้ยค่ะประมาณเนี่ยเดือนครึ่งบางคนเนี่ยบอกว่าขอโหวตตัวเองออกแล้ว
ไว พอละ
ไม่อยากเสียเวลาต่ออีกเดือนครึ่งแล้วนะขอไปทำงานต่อเลยดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ดีใจมากนะฮะที่เขารู้ว่าเขามาเรียนเดือนครึ่งแล้วเขาสามารถทำงานได้คือผมวางไว้ว่า3เดือนแต่ถ้าเกิดใครบางคนที่พี่เลี้ยงดูแล้วทำงานได้แล้วเขาก็มีความมั่นใจว่าเขาจะออกไปสมัครงานแล้วทำงานให้กับสถานที่ทำงานของเขาได้ผมก็ยินดีให้เขาจบก่อน3เดือน
ใช
ยินดี่ด้วยนะแต่สำหรับบางคนที่อาจจะช้าหน่อยเพราะบางคนก็แบบไม่เคยมีประสบการณ์มาแล้วอยู่ๆมาเล่นสายบัญชีเลยอะไรประมาณนี้เดือน2เดือนอาจจะยังไม่เท่าไหร่3เดือนซ้ำยังไงก็ต้องได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าบางคนมันจะมีแบบเขาเรียกว่ามีเงื่อนไขที่แตกต่างกันด้วยนะคะช่วงในระยะเวลาที่มาฝึกงานอยู่ตัวเองเริ่มแบบมีความมั่นใจทำงานได้ในระดับหนึ่งแล้วในขณะเดียวกันค่ะอาจารย์ลองท่องเว็บสมัครงาน
อืม
แล้วไปเจอแล้วก็ไปพูดคุยดันได้งานค่ะอาจารย์แบบนี้เขาก็จะแบบเอ้ยกลับมาสอบถามอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์มานพขอปรึกษาหน่อยจะขอออกไปรับงานเลยได้ไหม
อืม อืม
จะพูดคุยกับเขายังไงดีหรือแบบระดับพี่ไม่ควรจะออกไปสมัครงานละยังต้องอยู่ต่อกับสำนักงานบัญชี Yellow ต่อให้ครบอีก3เดือนอย่างเงี้ยค่ะมาให้เราช่วยประเมินให้อีกแบบนี้ก็มีนะ
อืม
ค่ะแล้วก็บางคนก็แบบมองว่าเฮ้ยเนี่ย
ขอต่ออีกนิดนึง
ขอต่ออีกนิดนึงนะยังไม่มีความมั่นใจเลยคิดว่าเนี่ยขนาดอยู่แค่เดือนครึ่งยังได้ความรู้ขนาดเนี้ย
อืม
ถ้าอยู่จนครบ3เดือนจะได้มากแค่ไหนอ่ะยังแม้ตอนนี้เราจะรู้แล้วแหละว่าเราพร้อมออกจะไปทำงานแล้วนะแต่อยากจะขออยู่ต่ออีก
อืม
เพื่อแบบอาจารย์เจียวอยากจะแบบไปชวนไปข้างนอกไปตรวจสอบบัญชีใช่ค่ะแล้วเหมือนวันนี้ค่ะอาจารย์เจี๊ยบก็ได้คำจากกลุ่มนักเรียนที่มาเรียนกับเราอะนะคะเขาบอกว่าแม้เขาอ่ะจะเป็นทำงานด้านสายวิชาชีพพวกนี้มาโดยตรงก็ตามนะเคยทำงานในระบบใหญ่มาพอมาออกหน้างานกับอาจารย์เจี๊ยบอ่ะเฮ้ยทำให้เราคิดพลิกแพลงได้
ข้างนอกเอาไปเจอหน้างาน อืม
คิดพลิกแพลงได้แบบบางคนแบบแน่นทฤษฎีมากเลยค่ะพูดอะไรมาทฤษฎีเนี่ยรู้หมดเลยแต่พอมาพลิกแพลงไม่ได้
อืม
หรือไม่รู้ว่าช่องทางแบบนี้มันสามารถสั้นแล้วเร็วแล้วสามารถปิดบัญชีสามารถตรวจสอบบัญชีหรือวางระบบบัญชีได้เลยนะอะไรแบบนี้ค่ะเขาก็มองว่าเฮ้ยขออยู่ต่อ
อืมอืม อืม
ยังไงก็ขออยู่ต่อให้ครบอีก3เดือนเสียดายอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืมก็ จากประสบการณ์ก็ดีใจมากนะฮะที่มีคนทำงานได้แล้วเดือนครึ่งนะครับแล้วก็สำหรับบางคนที่ยังต้องการทำซ้ำอยู่ก็อยู่ให้ครบ3เดือนแล้วกันเราก็ไม่ได้จำกัดเวลาของคุณนะฮะคุณอาจจะอยู่3เดือนหรืออาจจะอยู่เดือนครึ่งหรือ2เดือนก็ได้มันอยู่ที่ความพร้อมของคุณไป สำหรับบางท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากมาแล้วว่าช่วงนี้ตกงานหรืออาจจะเพิ่งเรียนจบแล้วก็แบบไม่ค่อยได้เรียนเท่าไหร่ด้วยในช่วงปี2ปีที่ผ่านมากลัวไว้สมัครงานไม่ได้เนี่ยอาจารย์เจี๊ยบจะแนะนำยังไงดีเนี่ย
ก็บางคนไม่รู้จะทำอะไรค่ะ อาจารย์สามารถมาลงเรียนคอร์สกับเราได้เลยนะ ช่วงแบบ work from home ช่วงที่แบบว่าเฮ้ยยังไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตอะ
อืม
มาลองดูเพราะว่าในคอร์สเนี้ยค่ะ นอกจากจะได้คุยกับอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์มานพแล้ว ยังมีเพื่อนๆของเราอีกค่ะในคอร์สร่วมรุ่นเดียวกันเลยนะ
อืม
พูดง่ายๆว่าหัวอกเดียวกัน
ครับ
ลองมาคุยเผื่อเราจะเจอทางออกเผื่อเราจะได้ connection
หัวอกเดียวกันนี่อาจารย์เจี๊ยบต้องแนะนำหน่อยนะครับคำว่าหัวอกเดียวกันนี่คืออะไรคนที่มาเรียนกับเราไม่ได้หมายความว่าไม่มีทางไป
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์
ไม่ใช่นะบางคนมีทางไปแต่เขาคิดว่าเขาต้องการไปต่อหรือต้องการมาเก็บอาวุธก่อนเพื่อที่จะไปนะไม่ได้หมายความว่าหัวอกเดียวกันคือตกงานมาหา Yellow ไม่ใช่นะบางคนอาจจะใช่แต่บางคนเขาอาจจะบอกว่าฉันมีแนวทางที่จะมาเสพความรู้เพื่อเอาไปทำอะไรต่อถูกไหมเพราะบางท่านเป็นผู้สอบบัญชีบางท่านเป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีบางท่านเป็นเจ้าของกิจการ
ใช่ๆ ใช่ๆที่มาต่างกันมากๆเลยค่ะมีทั้งผู้สอบบัญชีรับอนุญาตผู้สอบบัญชีภาษีอากรมีทั้งเจ้าของกิจการนะคะแล้วก็มีทั้งหัวหน้าบัญชีมีทั้งเด็กจบใหม่เลยค่ะอยากจะมาเติมน้ำให้เต็มแก้วแบบนี้ค่ะ
อืม เออ
นะคะมีมาแบบหลากหลายมากเลยแต่เมื่อเรามาอยู่ที่เดียวกันแล้วนะคะแม้ที่มาจะต่างกันอย่างที่บอกนะคะห
อืมั
วอกเดียวกันก็คือต้องการที่จะมาพัฒนาความรู้ค่ะ
ครับ
ต้องการที่จะมา reskill เพิ่มทักษะให้กับตัวเองค่ะ
ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสำหรับเด็กจบใหม่จะไปสมัครงานแล้วอ่ะ
ค่ะสนใจนะคะอยากจะมาเรียนในรุ่นที่2ของเรานะคะสามารถติดต่อมาที่เบอร์ 0853111669 หรือเบอร์ 0970091656 หรือ ID Line @yellowtraining ค่ะ
โอเคราคาเท่าไหร่บอกด้วยฮะ
ราคา 20,000 บาทค่ะ
มัดจำ
มัดจำ 50% อีก 50% มาจ่ายในวันแรกที่เรียนค่ะ
และตอนนี้รับอีกเท่าไหร่ครับ
รับอีก5ท่านค่ะ
โอเค